กินข้าวอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ไปอ่ะ
เออ เออ
คือละ คือละ
วันนี้มันมี18กันนะที่เขาแปลงขันนะฮะนะใครจะนุ่งขาวก็รับเหลืองหัว ว่าถ้าเขามีไปเนอะผ้าขาวเสื้อขาวมีฮื้ออีก เสื้อขาวก็มีฮื้อต้องไปเสื้อคนแก่จะบ่เอาของอากัน
ไปอมมือ ไม่จะเอาละ
พี่น้อยไปไป
ถ้ามันนี่มันจะมัวเข่อหอย
เออ
มันจะมาอู้หรือว่ามันจะมาทำแอบนั่น
อืม
เปิดจะมัวพออันเห็นตรง
เออ นะวันนี้เปิ้นได้อยู่ด้วยแม่เปิ้นเนาะยิ้ม แหวะ ยิ้มเจือ
โตจะแม่ แม่ก็มาได้ยินอ่ะ
ไปบอกคนมาไป
มันนี่มาขี้แล้วนี่
ขี้กำเตือ
อืม
ระวังเดี๋ยวไม่เอาเมื่อคืน
เหม็นโต๊ะทับโต๊ะอะ
เออก้อนต้นเม็ดนี่เห็นจะวุฒกรรมนี่เอาละขี้ละมันนะ
ตดเหม็นมาก
ก็ยังตะวันน่ะมันไปโต๊ดนะพี่หนูเอ้าเหม็นแต่ไหนแม่มันจะขี้ก็อย่าขี้นะ ช่องพอเป็นพึกมันบ่ขี้เขาเจ้านั่น บ่ขี้แล้วก็เลยหลวดเอาออกอย่า
ขี้อะไร มาขี้อะไร
มันมาขี้ตอนพออาบน้ำเลี้ยวดูเอามานอนเล่นให้มาขี้อ่ะ เมื่ออาบน้ำมันก็บ่ขี้นะก่อนอาบน้ำก็บ่ขี้